สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ทำการสร้างยิมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ผนังเนี่ยเราจะใช้เป็นสีดำหมดเลย แล้วก็พื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นพรม <coughs> นี่ก็มีเครื่องปั่นจักรยานนู่นนี่นั่น ครบเครื่องวงจร ครบทุกอย่างครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจที่เหลือก็คือไปที่ market แล้วก็ซื้อทุกๆอย่างแบบ random รับลูกค้าก่อน สวัสดีครับ ซื้อของหน่อยครับ ซื้อของสักยี่สิบชิ้น โอ้ สองสามสี่ห้า เอาไปเลย อย่างละสิบ นี้ไปเพิ่มสักห้าแล้วกัน เป็นไฟล์ ผมไม่รู้ว่าอะไรเหลือเยอะเหลือน้อยเนาะ ก็จัดไปให้หมด โอเค คิดตังค์เท่าไหร่ สองพันเจ็ด โอ้ เยอะมาก อ้าว เย้ เออ นี่ โอเค เราจะมาเริ่มปาร์ตี้ที่ยิมกัน มา เริ่มปาร์ตี้ที่ยิม ไป start event วู้ฮู้ โห แข็งแรงมาก ใช้เวลา เก้า นาทีนะ กว่าจะจบ เออ เห็นไหม พอเรามาตรงเนี้ย ไอ้ตรงนู้นก็จะมีปัญหา วอดก้าหมดเหรอ ทำไมไม่เสิร์ฟ ไปเคลียร์ห้อง สองศูนย์ห้า เลย เดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวมาเอาแล้วกันนะ ไปเคลียร์ห้อง สองศูนย์ห้า ก่อน ใช้จิตสัมผัสเหรอ ไม่ถูหน่อยเหรอ โอเค เรียบร้อย ว่างห้องเดียว โอ้โห มากันเต็มเลย แล้วก็เมื่อกี้มีคนสั่งน้ำกล้วยปั่น ปาร์ตี้เป็นไงมั่ง มีคนสั่งพิซซ่าเพิ่มนะ แล้วเราทำอันนี้ก่อน มันคืออะไร มีน้ำแตงโมด้วย มีน้ำแตงโมปั่นหนึ่งแก้ว แล้วก็เป็นพิซซ่าชิ้นเดียว โอเค เฮ้ย เสิร์ฟสองแก้วได้เลยเหรอ เปียวอ่ะ เหลืออีกสามนาทีครับหมดเวลา ถือว่าหมดเร็วอยู่เหมือนกันนะ ทำไปทำมา ห้องสองศูนย์สามออกแล้ว เราไปเคลียร์ห้อง อ๋อ ห้องสองศูนย์สามไม่สกปรกนะ ไม่ต้องไป ห้องสองศูนย์สี่ออกแล้ว แต่ว่าสกปรก เดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาด แล้วก็มีห้องสองศูนย์ห้าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ จัดให้ครับ ห้องสองศูนย์สี่ใช่ไหม ไหน ห้องสองศูนย์สี่สกปรกตรงไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ นี่ไง เรียบร้อย แฮมเบอร์เกอร์เนาะ จัดให้ เดี๋ยวเราไปยิมก่อน จะหมดเวลาละ ไปดูยิมสักหน่อย ปาร์ตี้ยิมของเรา ตอนนี้ อ่ะ ช็อกโกแลตบาร์ หืม เจ๊แกเต้นแบบแรงมาก อู้ ฟืบ ฟืบ สีเทาหมด อีกสิบวิเท่านั้นครับ สองวิสุดท้ายครับ หนึ่ง ปุ่ง complete โห ขายได้สามพันเจ็ดเลยเหรอ เยอะมาก เขาให้เราไปเจอกับ Mechanic Man ไปดูกัน นานๆทีจะได้ออกจากโรงแรมตัวเอง เฮ้ย อุ้ย ชน นี่ ช่างมาแล้ว โอเค เราไปคุยกับช่างกัน สวัสดีครับ บายอาคาหรอ มีรถอะไรแจ๋วๆบ้าง อ๋อ top speed สองร้อยห้าสิบ แรงม้าสามร้อยห้าสิบเลยเหรอ จะมีอีกไหมอ่ะ mission เหรอ อ่ะ สักชิ้นหนึ่ง แล้วก็เราซื้อรถหนึ่งคันด้วยนะ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ แล้วก็เราจะขายรถ อ้าว ไหนดูที่จะแรงขนาดไหน อู้แรงอยู่นะทุกคน อ๋อแรงอยู่ แต่เสียงไม่แรงเลยอะเสียงแบบ ไหนต้องทำยังไง อ๋อ remove part แค่นี้เหรอ เอาไปให้ได้เลยเหรอ โอเค เรียบร้อย ไหนดูซิว่าแรงขนาดไหน อืม แรงไหม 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 โอ้โห เอาให้เรามา อุ้ย มาดูลิฟต์เนาะ มาดูลิฟต์ก่อน โอเค เฮ้ย สี่ดาวแล้วครับทุกคน ไหนดูซิว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง ก็เยอะนะ เยอะมาก แต่สิ่งที่ผมอยากได้อะไม่ใช่พวกนี้หรอก สิ่งที่ผมอยากได้คือ อ๋อ เปิดห้องเพิ่มเป็นห้องสองศูนย์หกกับห้องสองศูนย์เจ็ดเนาะ บานาน่า แล้วก็ชิคทำไก่ด้วย สิ่งที่ผมอยากได้ในการเป็นสี่ดาวก็คือนี่ จ้าง อันนี้จ้าง reception เชฟจ้าง เจม จ้าง จ้างหมดครับ ไม่สน ทำด้วย ทำทุกอย่างเลย เออ ทำให้หมด ห้องสองศูนย์สี่ไฟไหม้ นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องเจอทุกๆวันนะทุกคน ห้องสองศูนย์สามมีตรงไหนเปื้อน โอเค แล้วก็ห้องสองศูนย์หนึ่งด้วย นี่ โอเคเรียบร้อย ต่อไปห้องทำความสะอาดห้องสองศูนย์สองกัน ไหน โอ้ เฮ้ย ตอนนี้เหมือนทุกทุกคนจะทำงานให้เราหมดแล้วนะ เราไม่ต้องทำอะไรแหละ โอเค อย่างนี้ก็แจ๋วดิ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มปาร์ตี้ให้เลย อ่ะ ปาร์ตี้เริ่ม โอ้มีไฟด้วยนะเพิ่งเห็นนี่โอ้โหแขกมาเพียบแฟนซีสุดๆนักมีดาบโหอันตรายนะเนี่ยโอเคเราลากันไปด้วยปาร์ตี้ของริมสระน้ำนะครับฉลองสี่ดาวของเรา อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาทำห้องสองศูนย์หกกับห้องสองศูนย์เจ็ดเพิ่มนะนี่ไอ้สองห้องบนนี้เออ นี่พันสองจัดไปเป็นห้องสองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ดนะห้องซักผ้า แจ๋วเลย เดี๋ยวเราซักผ้าอันสุดท้ายก่อน ไปส่งผ้าขับรถไปส่งผ้ากัน ผ้ามาส่งจ้า โอเคเรียบร้อยเรามา ดูยิมของเราด้วย ว่าโอ้มีคนเสิร์ฟให้แล้วโอเคสบาย โอ้โหนะนะขายแบบเดียวไม่ได้แบบนี้เจ๊งไม่ไหวแบบนี้เจ๊ง โอเคไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเขาก็ช่วยเราเพราะไม่งั้นเราจะวุ่นมาก โอเคครับทุกคนวันนี้เราลาไปด้วยภาพ เจ๊แกทำเหมือนไมเคิลแจ็คสันแต่ว่าหายไปเอ้ยหันไปด้านหลังนะโอเคครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกัน อี พี หน้าเนาะถ้ายังไงอยากอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยโมเทลของเราก็ดีขึ้นทุกวันอลังการขึ้นทุกวันเหนื่อยขึ้นทุกวันโอเคครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ